สามสอง
สุ่มตัวสุ่มตัวสุ่มตัวลุย
อ้าว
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 อ้าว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 
มันมันต้องรอเขาได้นั่นก่อนอุ้ย
โอ้ได้โอเมน
เฮ้ยมีหมอไหมขาหัก
ไม่มี
ฮะ
ไม่มี
ขาหักอ่ะ
โซนเนี้ยโซนเนี้ยไซเฟอร์โซนเนี้ย
เด็กที่โดนอะไรนะ
โดน
ทำอะไรทำอะไรหาที่ติดกล้องเหรอ
คนดีต้องมีชีวิต
จังหวะเราลิขิตให้ชีวิตก้าวไกล
ไปอยู่ดาวข้างในดิ ติ๊กไว้ก่อนติ๊กไว้ก่อนติ๊กไว้ก่อน
ขวา
เออนั่นแหละ วางแล้ววางแล้ว
Spike planted.
หลัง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 
ผมจะ turn pro โซไม่ใช่โซว่าไม่ผิดเอ่ออะไรนะไซเฟอร์
เดี๋ยวนะ เล่นต้องเล่นเร็วกว่านี้โอเค เล่นช้าไม่ได้
Last player
เฮ้ยหลังเข้าโอ้โห เราคิดว่านอนเป็นซีเซลว่าตลอดเลยเนี่ยนอนเป็นใครเว้ยนอนเป็นเลส
มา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 
น่าจะวาร์ปจริงพี่ วิ่งท่อน้ำ
ไม่ไม่เท่านั้นเป็นร่างแยกไง
แล้วได้ยินเสียงวาร์ปมันปล่อยมันปล่อย
โอเคตัวจริงก็ได้
ของจริงว่ะโอเค
โอ้ยโอ้ย
อ๋อกดคิวด้วย โอเค
โอ้ได้แค่นี้แหละ เหลือเก้า
Spike planted.
โอ้โหเดี๋ยว
One enemy remaining.
เอาเอาเอา งงไปหมดเลย
มันบินขึ้นมา
เอาจริงๆป่ะนอกจากหนูงงอีกฝ่ายแล้วอะหนูงงว่าใครเป็นใครเว้ย
I try to be even more.
ไป มามาแน่นอนมันมันยิงมันจะยิงแถบ
จบไป
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
พี่ระวังนะ มันไปหาพี่แล้วนะ
มันกลับปะเนี่ย
Watch them run.
มันเอาโดรนมาทำลายกับดักโอ้
เอาเอา
เอา
Spike down B.
เออโซว่าอยู่
สวยแล้วฮะสวยแล้วฮะ
Shadows traveling.
โอ้โหนอนขอบคุณไม่ใช่นอนน้องพีขอบคุณครับ
พี่เองค่ะพี่โตโตโต บายบ้านคนอื่นที่ไหนเราไม่ได้ไป
Reloading.
มันพี่ก็เพิ่งอ่านอ่านมามองจอขวาไง มองจอขวา
โอ้โหเจ็ดแปดสิบ
พี่
แปดสิบ
One enemy remaining.
ตัวท้ายตัวท้าย
กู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 
กูเลยกูเลยพี่กูเลย
กูครับกูกู
พี่ไม่ได้หันมามองจอขวาเลย
ออฟอยู่ข้างบนออฟอยู่ข้างบนตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ไม่นะอย่าเพิ่งมา
ไหนวะ
ค่ะ
โอเคกดกลับมายังไงวะเนี่ยโอเค
โหวิ่งยิง
ผมด้วย
วิ่งยิงแบบ โดนวิ่งยิงเงี้ย
One enemy remaining.
ชิดซ้ายเลยครับเนี่ย
ยัดเลยยัดเลยพี่การ์ด
Last player standing.
สวยพี่
อย่าหยาม
เปล่า Apex player อ่ะรู้จักเปล่า
Apex player
มิดหรอ
มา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 เฮ้ยเอา
Enemy. Reloading. Satchel out.
วาร์ปอย่างสวยอะ
One enemy remaining. Spike down B.
โหเหินไปหมดเลย
Spike spotted B.
โอ้โห
thirty seconds left.
อย่าโดนอติว่านะนัดเดียวตายนะฉันเนี่ย
โอ้โห
Last player standing.
แม่นเกิน
อยู่ไหนอะพี่
เออโซว่าแม่นจริง
สบายนั่นแหละข้างหน้าเลย
หน้าข้างหน้า
แม่นเกิน
โซว่าแม่งแม่นจริงนัดเดียวเลย
ได้เวลาได้
Ten seconds left.
ถ้ามันรู้อ่ะ
มันไม่รู้หรอก
ยิงไม่โดนด้วยนะ
มันไม่รู้หรอก
ไม่รู้หรอก
ยิงไม่โดนด้วยนะ
เอาจริงปะอยากเปลี่ยนบ้างเลยฝั่งเนี้ย มา
พี่แต่มัน defense เลยนะตัวเนี้ย
เข้าใจพี่เข้าใจ พี่จะฝึกพยายามฝึกเล่นลูก
เอาพี่ซีมานี่
พี่ก็คีเบียขอบ
ใช่ใช่
เนี่ย
อีเบีย
แต่ยิงเล่นไม่ได้มันแคบ
ไม่มีทางขอบ
เข้าใจแค่ร้อยหนึ่ง
โอ้
Enemy spotted B.
Spike planted.
ความอับอายนี้จะไม่มีใครเห็น
Blocking sight.
Right here.
มีมีมีน้องได้ยินเสียง
Last player standing.
รู้สึกจะเล่นมุมนี้บ่อยมาก
Die.
ตะกี้รู้อยู่ตรงไหน
Revealing. You want to play? Let's play.
เพลย์เพลย์
ฉันวางเป้าไม่ตรง
เพลย์เพลย์เพลย์ว่ะ
เราท้ายแล้ว
อืมไปเถอะ
เรายิงเจ็ด
Satchel out.
จบแล้วจบ จบสิ้นทุกอย่าง
อะไรวะน่ะบ้าบอ
โคตรคอนเทนต์
วันหลังมาว่ะ
Revealing area.
อ๋อเข้าไปในไซต์เหรอ
โอเคเขาไม่เห็นน้องพีใช่ปะ
อ่ะเดี๋ยวอ่ะเดี๋ยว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 คุณคิว
ไล่เอา
คุณคิวคุณคิวคุณคิวเดี๋ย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 ว
รอใจเย็นอย่าเพิ่งเรียก
Last player standing.
ไม่ได้เรียกเออ
ไม่ไม่มันต้องรอจังหวะจะยิงทีเดียวสองคน
โอเคผมไม่พูดละ
คือเห็นสองคนอ่ะจะยิงตัวแรกให้
Together. Don't
แต่ดันโดนเจ็ต
ไม่ไม่คือคือฉันลนหนักมากเมื่อกี้
คือน้องเห็นแล้วพี่รอแน่ๆก็เลยว่าโอเคงั้นเราจะไม่ยังไม่เห็นไปยิงพอเห็นตัวที่สองปุ๊บโอเคเดี๋ยวเราไปยิงคนละตัวกันพี่
ฉันลนนะ
โก้ใช่ไหมน่ะ
แม่นจังวะ
แม่นเกินโอ้ทะลุ
Reloading.
Spike down A.
โอ้โห
Enemy spotted.
รู้สึกเหมือนตาตะกี้ทำไปตานี้ได้โดนคืนเลย
แย่แล้วพี่อ่ะเราลองรอให้มันมายัดน้องนะ
ได้ ยิงทางโน้นไว้แล้วกัน
เฮ้ยเจ็ดอยู่ข้างบน
มันหลุดมาได้ยังไง
เดี๋ยวมันหลุดมาได้ไงอ่ะ
พี่ขอโทษนะพี่พี่ถ้าดูอีกทางหนึ่ง
ตัวท้ายเหรอ
I have the spike.
ตัวท้ายอยู่ไหน
Last player standing. Spike down A. Thirty seconds.
เพราะว่ามันเอา
Bomb buddy out.
Right here.
มันเอาแน่ๆ
Revealing area.
โทษเลย
ช่วยด้วย ช่วยด้วย
There.
Shadows traveling. Disappear.
Get
เซอร์ไพรส์
อ่าหมดกัน
โอ้ชิตเออเขาอยู่ เดี๋ยวเดี๋ยว โทษ
Cover going out.
หมดแล้วหมดแล้ว
Defenders win.
โอ้หน้าหลัง ไม่ไหวไม่ไหว
เออแรนดอมตัวเจ๋ง